คณะผู้ให้การอบรมและสามเณรใหญ่สามเณรลาลัยแสงธรรมมีความยินดีขอเชิญชวนพี่น้องที่รักทุกท่านร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณเพื่อเทิดเกียรติพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ในโอกาสนี้จะมีพิธีบวชสังฆานุกรแต่งตั้งผู้ช่วยพิธีกรรมและผู้อ่านพระคัมภีร์และเป็นพิเศษในปีนี้มีพิธีเปิดปีแห่งการเฉลิมฉลอง 50 ปีสถาบันแสงธรรมโดยพระสังฆราชยอแซฟชูศักดิ์สิริสุทธิ์ประธานสภาพระสังฆราชคาทอลิกแห่งประเทศไทยให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีครับ งานจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม คริสต์ศักราช 2022 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ อาคารมารดาพระผู้ไถ่สามเณรลาลัยแสงธรรม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และพบกันนะครับ